สาระดีๆ1นาทีกับสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติองค์การมหาชน
เพชรดีมณีแดง เขียวใสแสงมรกตเหลืองใสสดบุษราคำแดงแก่ก่ำโกเมนเอก สีหมอกเมฆนิลการ มุกดาหารหมอกมัว แดงสลัวเพทาย สังวานสายไพฑูรย์มณีนพเก้า อัญมณีมงคล9ชนิด เชื่อว่าผู้สวมใส่จะมีสุขภาพดี ร่ำรวย อัญมณีแต่ละชนิดในทางวิชาการหมายถึงเพชรดี คือเพชรมีได้หลายสี มณีแดงคือพลอยทับทิม เขียวใสแสงมรกตคือพลอยมรกตเหลืองใสสดบุษราคำคือพลอยซัฟไฟร์สีเหลือง แดงแก่ก่ำโกเมนเอกคืออัญมณีตระกูลกาเน็ต สีหมอกเมฆนิลการคือพลอยไพลินสีน้ำเงิน มุกดาหารหมอกมัว คือพลอยมุกดาหาร สีขาวขุ่นคล้ายแสงจันทร์แดงสลัวเพทายคือพลอยเพทาย และสังวานสายไพฑูรย์อัญมณีประเภทคริโซเบริลตาแมว สีเหลืองแกมน้ำตาล
มั่นใจอัญมณีเรียกหาใบรับรอง GIT ข้อมูลเพิ่มเติมคลิก www.git.or.th